ครับสวัสดีครับผมบี้ทนายสวรรค์ครับวันนี้มาดูแบบคอกวัวนะครับก็มีทั้งแบบที่ไม่มีไม่มีหลังคานะครับแล้วก็มีหลังคานะครับอันนี้คือเป็นเป็นเป็นจั่วนะครับทำจากเมทัลชีตนะครับหรือว่าสันไทยแล้วก็ประยุกต์กับ สังกะสีเก่านะครับแล้วก็ทั้งเก่าทั้งใหม่ครับรวมกันหมดเลยครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนั้น จะเป็นคอกแบบ เรียกว่าไฮโซครับคือเปิดประทุนนั่นเอง ก็อาจจะทำให้วัวได้ ตัดปัญหาเรื่อง ที่เรียกว่าลมครับ ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้กับถนนด้วยนะครับแล้วก็ เป็นการทำได้เหมาะเจาะนะครับดูฝั่งซ้ายนะครับ อ่า คือช่วงนี้ สามารถ ตัดหญ้าให้วัวกินด้วยได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเติมปุ๋ยฮะ ชัดเจนครับ ทางนี้ก็ดีแล้วครับ กำลังเติมปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้วัวนั่นแหละครับคือเอาเอาเอามาจากคอกวัวนะครับ หมุนเวียน แล้วก็สลับ อันนี้เลือกจะเป็นหญ้ากินีสีม่วงนะครับแต่มองไปก็ไม่ใช่สีม่วงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ให้มันหายข้อข้องใจว่าทำไมเขาเรียกว่ากินีสีม่วงหรือว่าดอกเป็นสีม่วงคุณคุณว่าดอกเป็นสีม่วงนะครับ โอเคครับก็ให้เห็นตัวอย่างแล้วกันครับเผื่อท่านใดต้องการที่จะ เลี้ยงวัวแล้วอยากจะได้แบบว่าทำคอกวัวยังไงก็แบบนี้ก็ประยุกต์ใช้ได้เลยทำให้พื้นที่โล่งแล้วก็มีพื้นที่ให้วัวได้หลบฝนนะครับ แล้วก็มีเพิงเก็บฟางแล้วก็มีพื้นที่โดยรอบที่จะปลูกหญ้าหรือว่าให้วัวนั้นได้เดินออกมาเผื่อเราติดพนักงานก็ปล่อยเลยครับ ง่ายๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ